สบายด
สบายีดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดีกันยามแลงๆเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อ
มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูก็หาแต่เลิกโรงเรียนมาเนาะทุกคน
นี่
และเราก็ได้รับกล่องพัสดุเนาะคือบอกกันเลยว่ากลิ่นหอมแฮงเนาะทุกคน
ส่งตรงมาจากฝั่งไทยเนาะพี่น้อง
นี่ อ่าก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นได้ฝากเครื่องมาให้น้องบอมน้องยูเนาะทุกคน คือบ่บอกก็ฮู้เลยว่าข้างในนี่แม่นหยังเนาะแต่ว่าทุกคนก็จะลุ้นไปนำน้องแฟดเลยว่าว่าข้างในนี่แม่นหยังคือแบบกลิ่นหอมมาสวยเนาะทุกคนเฮาก็บ่รอช้าเนาะเฮาก็สิพากันมาแกะกันก่อนเนาะทุกคนว่าข้างในมีหยังพร้อมแล้วบ่น้องบอม
แม่น โอ้ พร้อมแล้ว
รอคอย
<laughs> ว่าแต่เราไปรับมีดมามันเขาๆแล้ววะ
รอคอยมานานแสนนานทุกคนตอนนี้เราตอนนี้ก็เครื่องก็มาฮอดอ่าประมาณตอนบ่ายๆเลยเลยเนาะ
<laughs> แม่น
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ
บอกตัวเองอะใจเย็น
อ๋อพี่น้อง
ๆโอ้ป้าหน่อยจักโลนี่นะ
ป้า
ป้า
พี่น้องโอ้โอ้น้ำน้ำน้องบอมช่วยด้วย
ป้าหน่อยจักโลนี่นะ นี่
อืมหอม
อืมสุกละ
อืม สุกแล้วอู้อยากอู้ออกเห็ดแล้วเพิ่นปาดทางนี้อุ้ยกอดน้ำตรงไหน
เออ เออ ยัง เฮ้ย
เพิ่นได้ โอ้ยพี่น้องก็คือมื้อนี้น้องบอมน้องน้องยูได้รับกล่องพัสดุอ่ะอยู่ฝั่งไทยก็คือเป็นทุเรียนนั่นเองเนาะนี่อุ้ยน้องบอม
เอาเขา ปิ่นปิ่นก่อนปิ่นก่อนปิ่นกล่องก่อน
นี่ได้แล้วได้ได้แล้วเออนี่เฮาสิพาทุกคนมากินทุเรียนครั้งแรกของปีเนาะก่อนอื่นหมดน้องบอมน้องยูก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเด้อที่ฝาก
ปิ่น อืม แมน ขอบคุณมากๆนะคะ
ที่ฝากทุเรียนมาให้น้องบอมน้องยูได้กินเนาะทุกคนก็คือบอกเลยว่าทุเรียนอยู่ทางฝั่งลาวตอนนี้นะหายากยาก
แม่นแล้วก็โลแพงอีก
แม่นแพงเดี๋ยวหายากก็บ่พอยังแพงอีกเนาะทุกคน
แมนทอโปมือนะทุกคน
แม่นเด้อปมือ
ผู้สิบเพื่อผู้สิบห้าพันสิบพัน
เออ ผู้หนึ่งทอปมือว่าอยู่ๆแล้วยกปมือจังซี่ทอปมือมาทุกคนเดี๋ยวน้องบอมน้องยูสิอัน
อยู่พี่กิโลแสนแสนห้าเนาะ
เศษหาว่ะ
แมน
อ้าอยู่ฝั่งไทยคือสิหา
อ่าช่วงช่วงเดือนสี่แม่น
มีหลายเลยตัวนี้
ช่วงเดือนสี่ให้แม่นกิโลแสนแปดเมื่อวานนี้แม่นกิโลแสนห้าเนาะโอ้แพงได้อยู่วิอยู่เวียงพี่
มาทุกคนมาลองผ่าเบิ่งเนาะเขาผ่าหัวก่อนบ่บ่เคยผ่าทุเรียนกินก็กินเฮ้ยพี่น้องโอ้ยดีใจเด้ได้กินทุเรียนแล้วน้องบอมเอาหัวก่อนบ่เนาะก็หัว
อืมป้าทางหัวทางคนพร้อม
ก้นก่อนบ่
อืมทางเดินก็ได้
หัวก้นก่อนวะ
อืมยับออกก่อนยา
แล้วเราจึงเมียนเนาะ
อืม
หน้าห้องเฮาทุกคนแบบนี้
อุ้ยอย่าปัดเอามันได้
บ่หันคือ
เบิ่งมึงจับเบิ่งแดง นี่นะเด็กอยู่ อู้เกือบเนาะ
เกือบเนาะ
อู้อยากเละล่ะ
เออหัวมันเละแล้วเนาะ
อืม
อืม
จี
แต่ว่าทางละอังก้นมันนี่หยังเลยล่ะ น่ะ
อุ้ย
อุ้ยกีมแหงเอาเอาจนจะจังว่ำปะหนึ่ง
จะลุก
เก็บเว้ย
กลิ่นหอมได้แล้วเนาะ
อู้แท้อันแท้ตอนที่เอามาเฮอตอนอัน ตอนนั้นเขาแกะอันพอดีเลยเนาะเนาะ ป่านฟันมะพร้าว บ่ได้บ่ได้อันเคยปอกทุเรียนก่อน
โดนทีเขาจะกินครั้งหนึ่งเนาะ
อู้เสียดายเด้อยากกินแบบกรอบนอกนุ่มในนี่เนาะ มันอยากสุกเลยหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
ถึกแล้ว นี่ทางก้นมันบานสุกได้ล่ะดิ
เบิ่ง สิลูก อืมถูกแล้ว ถูกแล้ว
อืมนั่นก็กรอบนอกนุ่มใน
อืม ก็แซ่บเลยแต่ว่าหัวมันจะสุกแห้งเนาะ
แซ่บ
โอ้ย
เละหมดละ
เนาะหัวมันยักเละละ หัวมันยักสุกแห้งเนาะ หัวมันยักสุกแห้งแล้วเนาะ
อืม
เอาเอาเอาตัวนี้ออกไปละเอาตัวนี้ออกเลยพี่พี่นั่น
ทุกคนความพยายามอยู่ที่ใดความสำเร็จอยู่ที่นั่น อืม ตอนนี้คือเฮากระปอกแล้วล่ะนี่ ป้าพี่น้อง
เฮ็ดปอกเกินนะมีจะเทีย
อืมสะอ่อนเนาะ อุ้ยเอามีดจิ้มเอาไป เอามีดจิ้มเอาไหมเอา นี่นะ เป็นภูเป็นภูเลย อืมเอามีดจิ้มเอาไม่เละหมดแล้วจับเอานะ อ๋อ อย่างรุนอันนี้แค่ภูเดียวมาเบิ่งกันเฮาสิได้จักภู
หมอนทองได้นี่นะ
ทุเรียนหมอนทอง
ได้ภูเดียว
นุ้ย
ภูเดียว
ปอกห้าก็ได้ภูเดียวอุ้ยแมงวันนี่ก็ชอบนะ แขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ย
ปนซอบก็แมงวันก็ซอบด้วย
ล่าสุด <laughs> ปอกทุเรียนมาเป็นพี่สาวก็ได้มาปอกสวยเนอะทุกคน โอ้ยเมื่อกี้นี้ว่าสิได้กินละ พอสุดท้ายก็ยัง
มืออาชีพ
ได้
ครั้งแรกเลย
อาชีพว่าซัน
เคยปอกแต่มักมี
โบ <laughs> เขาไม่ได้ปอกอย่างนี้อุ้ยหมดแล้ว
โอ้ย หมดความขี้โมนะ
โอ้ยอันนี้บ่แม่นเอ้ยเฮ็ดเด้
อืม
มันเละมาแตะดุน อืม
มันยากติดเนาะหรือว่ามันยังบ่ทันสุกค่ะ
บ่แม่นมันเละละ
เอาบ่บ่เป็น
พอบ่เป็นไรกลัวมีดแล้วบ่เข้าอีก
อืมอุ้
โอ้ย
บ่มีคนเห็น
มืด บ่มีคนเห็นว่าซั่นเออว่าบ่มีคนเห็นตอนนี้นะอันนั้นอีกจักหน่อยนี่บ่แน่
ไม่เป็นไรบ่มีคนเห็น เบิ่งเด้ออันนี้อันนี้บ่แม่นผู้เอ้ยเฮ็ดนี่
อืม
อ่าแต่เบิ่งผู้
เตรียมเบิ่งปูต่อไป
อันนี้แม่นของอันเป็นสู้เฮ็ดเอื้อยอันเฮ็ดให้สู้ซื่อ
ให้เราเฮ็ดสบายเลยดิจังมาปลูกดิ
ๆบ่อันนี้แม่นเอาบ่ฮ้องเอ้ยแต่โดน
โอ
อืมโอ
เห็นบ่
้
้
ขนาดละครั้งแรกเลยนี่
เด้
หน่วยทับอิด
ย่องคนได้ไหมย่องคนได้ไหม
บิงทับอิดอีกเลยดีนะ
อืม
อืม
อันนี้มันบิงของสู้ปาดแล้ว
อันนั้นมันอันซ้อมมันบ่อันนั้นนะ
บ่ของสู้ปาดเละแล้ว
คุณนาพี่น้อง
อืม
ปาดนะ
แต่ว่าเขาเจ้าเขาเจ้าอันปอกเขาเจ้าประจับเนาะแต่เขาจับ มันอยากเละแล้วว่ามันเละ เอ๊ะ ที่จริงนะเจ็บมือเลยกูเฮ็ดตั้งท่าบ่เจ็บ
อุ
โอ้
ยผู้นี้ใหญ่เว้ย
เป็นตาแซ่บ
อย่าจิอย่าจิ มันจิอันนั้นเละ จับบ่ ดี กูคิดฮอดอีพอเด้
เนาะ อีพอเซากิน ไอ้หัวตอนเซากินแรกๆนะ
โอ้โหสาวอื้อ
เฮ้ยก็แก
กูมาแกน
นี่เนอะ
จับแข้งจับขาเอาเอามา
มืดแล้ววะ พอได้กินแล้วมืดแล้ววะ
เอ้า มันมีซ่องผู้น้อยด้วยตรงนี้
อืม ก็แจ้งว่ามันมีซ่องพูมันมีซ่องพูเห็นไหม
อาหารข้าวโปกหั้นนะเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
อืมอีบอม
อืมอาจารย์เจ้าทำอะไรเนี่ย อืมอืมอืมเอาหัวมา
ผู้น้อยอันนี้ โอ้ยผู้นี้ลิ สมพอแล้วมันจึงบ่เคิง
เนาะมันเละแต่หัวโอ้เสียดายมากเลยทุกคนคือแบบมันสุกแบบนี้หั่นนะทุกคนนี่จนสุกจนไก่เละ
เขาเจ้าเขาเจ้าปาดเบิ่งเด้เด้เห็นบ่ มีหอยปาดเก่า
ไหม อืม
นี่
อืมมันคันบ่มีคนปาดคือสิอันนั้นเนาะ
หัวเก่า
อืม
แล้วมันสุกก่อนสุกก่อนแล้วหัวมันฮะเออก้นมันหันจะบ่สุกแต่หัวมันสุกแล้วพี่น้อง
อืม
เป็นแบบนี้
มัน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 เน่าแต่อยู่บ่อนเดียวนี่ย้อนเพิ่นปาด
อืม
ยุงก็กัดกู
มา ผู้นี้เป็นตาแซ่บกว่าหมู่จองเด้อผู้นี้เด้อ
อืมคือเป็นจังซี่หมู่เจ้า โอ้ยไม่น่าโม้ไว้เลย
เอาเอานี่หมด
โบกก็ค่ะว่ามันมันเฮาก็บ่เข้าใจคือกันเฮาโบกทุเรียนมาแล้วเป็นจังซี่ปกตินี่มันสิง่ายง่ายเนาะทุกคน
เอา
ง่าย
<laughs> มันคืออะไร
ปกตินี่มันสิง่ายออกมาแล้วเป็นภูเป็นภูเลยแต่อันนี้ติดติดกับ
เอ๊ะ อืม ติดเลย
ก้นเลยบ่เข้าใจว่าเป็นหยัง
กวน
เฮ็ดอยู่คลิป <laughs> อยู่คลิปเขาเฮ็ดจังซี่
อืม
มื้อหน้าสู้ซื้อใหม่มือเอ้ยลองอีเด้อ
มันแพงบดบ่มีการมาลองเด้อ
คือจะบ่มีปัญญาได้กินแล้วเจ้าได้กินแต่เดียวนี่
เด้ อุ้ยเมื่อมันแตกก็ของเผือของมันเลย
อืมพี่น้อง ล่าสุดเฮาแกะมาแล้วเป็นจังซี่บ่ฮู้ว่า เขาเอาไม้จิ้มแข้วมาปักไว้บ่
เฮาปาดตัวเละออกเนาะ
แม่น
ก็เจอแนวนี้เลย
เจอแบบนี้พี่น้อง อุ๊ย
สงสัยเขาไม่
<laughs> สงสัยมีคนไม้ตั้งแต่เด้อเลยนี่นะแต่ว่าบ่เห็นจีมอยู่ไหนได้ล่ะมาปาดแก้นออกมันรีบอยู่จังซี่เลย
เขาบ่มติบอก
ป้อ ทำได้ไงเนี่ย
บ่มคือมึงมีเอามีเจาะเอาไม้เจาะ
สมพอเลยมันเละอยู่หัวเนาะเขาเอาอันเดียวเจาะแล้ว
โอ้ ย
อืม
ปอกแบบมืออาชีพไง
อืมยามแต่ก็มืออาชีพมืออาชีพ
ปอกอีหน่วยนี้รับรองว่างามอีหน่วยหนึ่ง มื้ออื่นไปซื้อมาอีกหน่วยหนึ่งเด้อสิปอกให้เบิ่ง เด้เห็นบ่
ไล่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 
ซิมซิม
ซีมซีมแล้วเข้า
อย่าพาแม่
อ้าวไว้ละ
มา มามาพี่น้องตอนนี้เขาก็ปอกแล้วแล้วเนาะเสียดายเสียดายแต่ว่ามันเน่าอยู่หัวเนาะ
เลย ผู้นี้ผู้เนาเออตัวนี้มันหันหัน
มา โอ้ดีใจแหงเนาะได้กินทุเรียนครั้งแรกของปีพี่น้อง
ครั้งแรก ครั้งแรกเลยนี่
แพงแหงเนี่ยเนาะ
ปอกปอกทุเรียนนี่ครั้งแรกแต่ละเทื่อแม่แต่เอ้ยซื้อแล้วเอ้ยก็ฝากไปให้สู้อยู่พุ่นเลย
ทุเรียนอยู่ อืม
เอ้ยบ่ได้ปอกจักเทื่อ
มีอันสุกอันบ่สุกได้อันมีแขกบ่ได้รับเชิญก็มาน้ำเนาะแมงวันนี่ก็ <laughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อนี่เด้อลองกัดเบิ่งคำเนี่ย อื
อืม
ม เสียที่จะมามันสุกไปเนาะ
อืมมันเละอันนี้
อืม
อืม อันมันกรอบเนาะ
เอ้ยกินเทื่อทำอิฐเอ้ยกินเทื่อทำอิฐแม่นอันสู้เอาเหอะเอ้ยกินเอ้ยกิน
เละโพดมือนั้นน่ะเออจ้ะ
เอ้ยกินยังบ่ได้อืมแม่นว่ะสมพอเลยเอ้ยจึงบ่มัก
มันเละ
อันกรอบนอกนุ่มในนะแบบมันจะมีนัวๆแล้วมันกรอบดังครอบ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 แล้วโอ้ แซ่บ
น่ะ
ใช่ป่ะ ไปเดี๋ยวมื้ออื่นเด้อ สิปอกมือ คันเอ้ยปอกนี่งามกว่านี้อีกขนาดเอ้ยปอกหน่อยเลยนี่
เลือกเนาะ
เดี๋ยวสิ
เมื่อเมื่อนั้นเขาก็
เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง
เละเฮงเขาก็บ่มักบ่ชอบ
ป้าผู้นี้ได้ผู้ปอกทำอิฐนะงามกว่าหมู่ซีมือเลย
อืมเอาไว้เอาไว้ใส่ตู้เย็นพุ่นนะ
อ้าว
คู่นี้
บ่
แม่น
ผู้นี้มันผู้สูเฮ็ดแต่
เอาก็อย่างปอกทำอิฐ
อู้สู่ฟังเสียงไปอันเลยเด้อ
นี่พี่น้องเอาเพิ่มพี่นะแกะมาแล้ว
อู้แซ่บเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
เอ้ยกินตอนนั้นน่ะนะสู้เอ้ยกินเอ้ยเออปวดหาง
มา
เนอะ
เอาเท
ว่าตอนนี้เราพอ เออเดี๋ยวกับพอ
บ่บ่มื้อนี้รู้สึกว่าอยากกินทุเรียน เมื่อวานนี้อัน อันฝากมาคนส่งที่อันหมู่เอื้อยเฮ็ดเวียกหั้นเนาะ มาซื้ออัน
เมื่อวานนี้
นกเอี้ยง
อ่าพี่นกเอี้ยงเอามาเนาะ
อืม
เพิ่นเอามาแล้วน้องแฟบบ่ได้เป็นคนฮับพี่สาวเป็นคนฮับเพิ่นว่าจังได๋ก็
มันจับกล้องนี่มาเอื้อยแล้วมาสิแหละ อะ อันมักมีว่าซั่น <laughs> มักมีแต่ว่าเอ้ยก็ว่าฮะของผู้ใด ของอีแฟบว่าซั่นแล้วก็ว่าเอ้ามักมีว่าซั่นทุเรียนแล้วมันว่าสิเออเออว่าเออแกได้กับมักมีแล้วใส่แก๊สพร้อม
อืมกรอบนอกนุ่มในชิมตัวนี้ แฮะฮาบิดเอากรอบนอกนุ่มในทีมทีม
เอาฮุบเอาฮุบแล้ว
อืม เมนบ่แซ่บแม่นบ่
มึงไปซื้อแบบนี้มาเลยกี่เดียวแล้วที่ปอก เอาเอาแกนเมียน
เอาไปซื้อจะเอาเงินให้เขาเด้อ
อืมว่าจังเขาไปยินก่อน บ่ค่อยได้ยินเลย
เอาไปซื้อแล้วเอาเงินเขาเด้อ
กรอบนอกนุ่มใน
งูครั้งนี้เขาเขาบ่ค่อยเป็นปัญหาเลยเว้ย มันมีปัญหา
อืม
หนวด
กรอบจนบ่สุกเลยมัน
คิดหอยพออีแม่เนาะ
มันหงพอ
ก็ไปซื้อแซ่บได้แต่สิ่งเขารู้สึกว่ามากนี่แซ่บ แล้วพอเรามัก
จักน้อยเนาะจักน้อยอันไม่อ่ำกับมา
แม่เอามาไปกินเนาะ
เนื้ออ่ำมาซื้อมา แซ่บเนาะ
เขาได้ยินแต่เพิ่นว่ากินไล่ก็บ่ดีก็กินทุเรียนนะ
อืดท้อง
บ่มันร้อนใน
เดี๋ยว
กินทุเรียนอย่ารับอย่าไปกินเป๊ปซี่เด้อ
เราคือห้องทำมีเป๊ปซี่ตู้เย็นเขาบ่มีเป๊ปซี่ครับ
บอกไว้ก่อนข้อห้ามมันมีเดี๋ยวก็
ห้ามกินแอลกอฮอล์ เป๊ปซี่
อ่ามามากัดดูมากัดดูมากัดนำกันดูกล้องนี่ดู มากัดนำกัน
แบบนี้แหละอันตัวเขาเอ้ยว่ากรอบนอกนุ่มในซีมึงไหมกรอบแค่กรอบวะ นี่เนาะ
เออ อันนี้มันก้นมัน
เย้กี้เอ้ยก็กินนั่นแหละนะ
เออจนมันมีรสตัวนึงเลยกรอบบอก
หมดไปละอืม ป้าแม่ทากันแม่หมด
บอต้องเลือกเอาดีอันดีเสียตู้เย็นไว้ กินได้ไป มาพี่น้อง กินทุเรียนนำกันเด้อจ้า
โอ้ยแมงวัน
แขกก็ได้รับเสิร์ฟเนาะ
โตแล้วก็โตเคี้ยวเคี้ยวนี่
อย่าว่า
กินกันนะ
มากินทุเรียนนำกันเด้ออ้าย
เออ อืม มันเอาจะมาเชียวเอาชิมแซ่บไม่เลยเนื้อเออตัว
ตกไปกินหมด
เป็นนอนเข้าอันนั้นแบบจี้ขวนวะนี่บ่ นี่บ่อันนี้ซุปด้วยอันนี้บ่สุกซุปสีกรอบก็ไม่ได้ แซ่บอ่ะ ลูกขันบอนบอนบะเล่นี่เออเออบอนบะเล่สิบะเล่นี่เออบ่มักปานใด
เอาเลยนี่คือว่ากินได้อันดี
บ่เอ้ยเฮ็ดจังซี่ก็กินนำกันเนี่ย เอามาเธอหน้านี่รับรองว่าไอ้ปอกเป็นเสือไอ้ดูเด้อ สู้ลองไปซื้อมึงเด้อมื้ออื่นนี่มาลองอัน
พอละตี้มันจะร้อนใน
ๆสี่ห้าเดือนจะกินเทื่อนึง
มา ปันกันเด้อ
อืมบ่ปอกกับฉันบ่แซ่บหมด
เอา
มาขอบใจ
ปันกัน ว่ามันแซ่บ
อืมแมงวันกินข้าวป้าง <laughs> อียำกินน้ำแมงวันแล้วโอ้ เอาแซ่บว่ะ
อัน อันนั้นเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนหยังเนาะคือว่ามีอันไม่เสียบแควไม่จิ้มแคว
ป้าเย็น ไม่เจ็บไหม
ไม่จิ้มแควน่ะเสียบอยู่บ่นี้มันมีมีมีบิงนึงนี่มีบิงนึงว่าซั่นมีผู้นึงเนาะที่มันเป็นหัวมันเละๆ หัวมันเละๆเวลาเราพาไปนะเป็นผู้สุดท้าย พาปุ๊บไม่จิ้มแควขาอยู่เลย
ว่าแมงวันหลายเฮหลายว่ะ
มันไม่จิ้มแควอันบ่ทันจะจิ้มแค่นั้น <laughs> อันเสีย
หรือว่าเป็นนำเวลาเข้าเอามาลงจากต้นแล้วมันเสียบถึกบ่เนาะ
เพราะว่าจังสิเอาไม้จิ้มแจ่วมาเสียบมันลงจากต้น
อ้ำบ่อม
อืมเอามาไหม
ไอ้พา
อืมเวลาจะผ่านะ
อืม ใบเนาะ
เออเออ
อันนี้เอาไว้เอาไว้ใส่ตู้เย็นแท้ตู้เย็นนะแห้งแซ่บได้
ว่า
อืม
สู้สาวไม่สนะเอาไว้กินซื่อ
ไป ใส่ตู้เย็นไว้
ๆบ่กินอันมันเละเอาก่อน
ได้ <laughs> กินแล้วบ่ยอมเซา
เอา
ก่อนอื่นหมดเราก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยหลายๆเด้อเนาะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ที่ฝากทุเรียนมาให้น้องบอมน้องยูแล้วก็พี่จ๋ากินเนาะเสียดายหลาน
มาให้ ให้อัน ให้น้องจ่ายเหียนผ้าเนาะ
เสียดายทุกคนก็คือแบบอ่าหลานชายน้องแฝดนอนเนาะถ้าเพิ่นบ่นอนนี่สิคือเพิ่นมาดม
มาดม
แต่ว่ามากินบ่ได้
เพื่อ
<laughs> เพิ่นมาดม กินบ่ได้เด็กน้อยเออ
มักบ่สิวะมักบ่สิ
อ่าอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าเด็กอันแบบอันนี้กินอันเดียวก็กินหมดแต่ว่าเสียใจเพิ่น
เฮากินเฮาเฮาปักหนึ่งด้วยหนึ่งบ่ได้ยังย่างไปหามันคานไปหาแล้ว
กินบ่ได้มันยังน้อย เจ้ากินเจ้ารู้สึกเป็นยังไงกินทุเรียน
มาชุดนี้รู้สึกว่านัวๆอันชุดซั่วเฮ้ยเอ้ยกินตอนอัน จื่อได้ว่าอยู่ถ้าอยู่ห้องอันกับนกเอียงบ่ เออ
อยู่นี่แหละ
อืมอยู่นี่แหละ
จะกำลังคือพาไปอ่าน
อืมนั่นล่ะ
นี่น่ะไอ้กินเอ้ย
ยังหัวเจ็บท้องพากันหัวนี่
เออ
ปวดหาก็แท้วะ
และไอ้ และไอ้จันไล่เขาบอกให้เอาไปออกจากตู้เย็นแล้ว
ผู้บ่มักก็บ่มักเลยเนาะพี่น้องก็อันนี้ก็บ่แม่นดราม่าเนาะ
โอ้ยบ่แม่นพี่น้อง ผู้บ่มักขนาดบางคนเพิ่นว่าบ่มักเพิ่นบ่เคยได้ลองมันกินแหงอืม
มันกินแห้งนะเราบ่ได้กิน
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นเคยได้กินหั้นน่ะถึกโตเละแด่แล้วเพิ่นบ่แซ่
แม่น
บบัดนี้น่ะ
บ่แซ่บก็เลยบ่มัก
อืม
แล้วลาบเลยบัดนี้น่ะใครไปถึกโตแซ่บแม่กินครั้งแรกถึกโตแซ่บแม่โอ้ยรับฮอง
เลย เนาะ
เฮงกว่าอันเดิมอีก
เนาะ
เนาะเด้อเนาะ
ไอ้เอ้ย คันเอ้ยฮู้ว่ากินแล้วแซ่บสิเอ้ยออกมาแต่โดน
เออเนย
ไว้ให้สุภาเละหมด
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปไว้ตู้เย็นก่อนเนาะเดี๋ยวมากลับมากินอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็สิจงไว้สามผู้หาเอาผู้นี้จะเอาผู้นี้อีบอกผู้นี้โอเค
อืม
อมเบียงบ่ได้ออกแล้วเอาผู้นี้หด
ตัดมาอีกทีเนาะทุกคนหลังจากที่เรากินเมื่อกี้นี้ไปเนาะแล้วเราก็ได้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ทุกคนนี่ป้ากินหอมขนาดนะ เอาไปใส่
เยาจนหัวใจเหลือเกิน
เอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วเราก็สิมากินตอนเย็นๆเบิ่งเนาะทุกคน
หยุด
ยึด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 
หยุดหยุดเออเอาเครื่องกลางก็ได้
อืม
นี่
เรียงกันประมาณนี้ทุกคน มาเด้อพี่น้องมามากัดนำกันเนาะ
กินกินมื้อละน้อยเนาะ
กินมือละน้อยน้อยเดียวได้นี่เลือดน้อยเดียว
ปลา เต็มเต็มจานเลือดเดียวนี่นะ
กินมือละน้อยจ้งไว้มือละเออจ้งจ้งน้อยแบบที่บอกว่ากินมือละน้อยอายเพิ่นมา ป้าเพิ่งอันนี้แซ่บเนาะเป็นตาแซ่บเนาะประเทศเนาะ
มา อืมจะแซ่บบ่ อืม
อืมใส่ตู้เย็นไว้ก็แซ่บนะ
เย็น
อืม
มันแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะ น้องบอกมากคือ แก้นมันน้อยอุ้ย อี
มึงมันกิน
ทึกตีนแล้ววะ
อืมฮึกแต่ข้าว
โอ้ยเนาะเนาะเนาะ
อันนี้กรอบนอกนุ่มในอะ อืมเนี่ยทุกคน แกนมันน้อยน้อยแหละนี่
อืม
อืม
หมอนทองที่แท้ทรู
นี่ แกนมันเกือบบ่มีเลยนะบอมใช่ไหม
เนาะ
แกนมันนะทุกคนทำนี้นะ
อ๋ออันนี้นะดังจนว่าดังกรอบๆกินไหม
อืม
กินไหม กิน
อันนี้ มีแต่ภูเดียวนี่แหละงามกว่าหมู่ทุกคน
รักกัน
เขาอิ่มแล้วเมื่อกี้นี้บ้านเขาคือแซ่บอุ๊ย
มันนี่คือมันจะมือกันไกล
อืมไก่กรอบจนบ่สุก
ฉันรู้ไงว่ามันไม่สุกฉันก็เลยให้เธอกิน
อืมเดี๋ยวอีกนะ อาจจะประมาณนี้แหละเด้อทุกคน มื้อนี้เราก็ได้กินทุเรียนแบบสมน้ำสำใจอิ่มคักอิ่มเนี่ยทุกคน ก่อนอื่นหมดเนาะเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
คือแบบเพิ่นส่งทุเรียนมาให้น้องบอมน้องยูเนาะทุกคนเพิ่นว่า อ่าอยากให้น้องบอมน้องยูได้กินทุเรียนเนาะเพราะว่า
แม่น
อ่า
ครอบครัวและหมดครอบครัวเฮาแหละเนาะ
เพราะว่าทุเรียนอยู่ลาวนะทุกคนตอนนี้แพงแพงเลยพุ่นหน้าประมาณหน้าเดือนฝนพุ่นแหละจึงทุเรียนจึงสิราคาถูก
แม่น แม่นแม่น นะเริ่มต้นเดือนหกเดือนเจ็ดพู้นแหละเนาะ
แม่น
ราคาจึงถูก ก็บ่ได้ถูกเดะ
โอ้ย หยุดกินบ่ได้ทุกคนจริงๆนะนะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะแต่สำหรับคลิปนี้เขาบอกกันเลยว่า น้องบอมน้องยูมีบุญสุดๆเลยเนาะทุกคนที่ได้กินทุเรียนเนาะ
แม่นก็ขออวยพรใส่ให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงเด้อหน้าที่การงานก็ขอให้ราบรื่นนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเฮ็ดหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะให้น้องบอมน้องยูกลับมือให้น้องบอมน้องยูมาเท่าใดก็ให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนขอตัวไปกินทุเรียนแบบเย็นๆก่อนเนาะบ๊ายบาย
แม่นกินหลายก็บ่ได้เดะ
<laughs> ห่อในเด้ แบ่งกันห้องให้ก็กันอีก